ผู้ชมด้วยนะครับผมนี่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่ใน map Doors But Kawaii หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ก็จะเป็น map แบบนี้นะ ก็เป็น Doors เวอร์ชันน่ารักนะครับผม มันอาจจะ โอ้ว้าวทำไมประตูมันปิดอย่างนี้เลยเหรอ โอเคนะครับผม ตอนนี้เราก็เข้ามายังอีก map หนึ่งแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ผมกำลังเข้ามา โอเค เอาละ ให้เพื่อนไปหยิบกุญแจนะครับ โอเค อันนี้ประมาณ100 กว่าบาท โอเค เอาละ ก็ เหมือนโดไหมก็เหมือนนะครับ เอากุญแจอีกแล้ว กุญแจอยู่ไหน โอ้ยทำไมเดินไปไม่ได้ โอเคละ โอเค ปึ๊บ เดินไปเรื่อยๆครับ ทางลงใช่ไหม โอเคละ โอ้ไม่ โอเค น่าจะเป็นลัสนะครับ หรือเอมบุส เอ็มบุส ออกได้เลยไหม รอวิ่งก่อนครับ ไม่ หมดยัง น่าจะหมดแล้วมั้ง โอเค เปิดประตูต่อไป ห้องมันมืดมาก โอเคเอาละถึงห้องสว่างแล้วครับ ตอนนี้ผมถึงห้องที่7แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นห้องที่8อ๋อเพื่อนไม่ตามมาเลยเหรอ เอา เอ้า โอเคตามมา โอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆครับ ถึงห้องที่10แล้ว แล้วก็ ไปต่อ กุญแจ ไม่มีกุญแจเลยเหรอ เพื่อนตามมามากุญแจอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ไปประตูเลย ปุ๊บ โอ้ เดินไปเรื่อยๆหากุญแจเหมือนเดิม ตรงนี้มีไหม โอ้ไม่ มืดมืด ลัดหรือเปล่า โอเคไปต่อ กุญแจอีกแล้ว ปุ๊บ เมื่อใดจะเจอห้องสมุดอ๋อโอเคด้านล่าง ตอนนี้ก็อยู่ห้อง16แล้วโอเค ไม่เหมือนเดิม เพื่อนตามมาไหม ทำไมเพื่อนหายไปไหนหมดอ่ะ โอเคเอาล่ะ ผมรู้สึกว่าโดมันก็ดีอยู่นะโดบัตเคเว เคเวหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าอ่านถูกหรือเปล่า ด้านล่างแน่นอน กุญแจเหรอ หรือ ไม่มี โอ้ไม่ คือมีที่ขายใช่ไหม โอเครอด เฮ้ยเพื่อนมีที่สะดวกกุญแจโอ้ไม่ เสียงบูหรือเปล่าช้ามาก ลัสไม่ใช่เลย โอเค เออ เปิดไม่ได้ครับ โอเครอดแล้ว แล้วก็เจอห้องสว่าง ว้าวว้าวว้าว ผมอยากรู้มากเลยซีกมันเป็นยังไง 28แล้ว ตรงนี้ ไม่มี เปิดกับเพื่อนอีกแล้ว ตัดหรือเปล่า ไอ้บูส เพื่อกลับมาอีกรอบไหม เปิดครับ เปิดเอฟ ประตูหรืออะไร ทางนี้ เพื่อนทางนี้ ทางนี้ เพื่อนตายใช่ไหม ลัด เอาเพื่อนล่ะ เอาเพื่อนไม่มา เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนะ นี่อะไรเนี่ย สี อะไรเนี่ย โอ้ แฟนเมดหรือเปล่า น่าจะเป็นแฟนเมดนะ กุญแจอยู่ไหน กุญแจอยู่ไหน กุญแจ กุญแจเหรอ please กุญแจ please กุญแจไม่มีอ่ะ เฮ้ยอยู่ไหน มองไม่เห็น มืดมาก ทำไมไม่เจอกุญแจ กุญแจอยู่ไหนอะ ไม่มี ตรงไหนกุญแจ ไหนกุญแจ ไหน ไม่มี นี่ไง แล้วก็ไปต่อ โอ้ไม่ ซีกมาแล้ว มีเสียงด้วยมีเสียงด้วยมีเสียงด้วย วิ่งหนีซี ซีมา อุ้ยยังไงซี อุ้ยซีมาแล้ว การหนีซีที่ง่ายที่สุด อือ อือ ทางขวา เชี่ย พูดแล้ว โอเค เอาล่ะโอเค46ไม่ ไอ้ตุ้ย ไอ้บุญหรือเปล่า ลัสอีกแล้วนะ ทำไมเจอแต่ลัสเนี่ยช่วงนี้ ตรงนี้ โอ้ว้าวเฟนเมดอีกแล้ว โอ้กล้องสว่าง โอ้นี่ไงแฟนเมด 50อ๋อ ฮะ ฮะ น้ำมัน มันกลับไปไม่ได้แล้ว ถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไร ฟิกเกอร์นั่นนายใช่ไหม